รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
จังหวัดลพบุรีเสริมกำลังอสสามสิบหกนายลงใต้ฟื้นฟูเมืองให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอุทกภัยให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็ว เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ กองร้อยบังคับการและบริการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรี นายปัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวเคลื่อนกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรีชุดที่สองจำนวนสามสิบหกนายเพื่อเดินทางไปร่วมปฏิบัติหน้าที่เสริมกำลังกับชุดแรกในภารกิจฟื้นฟูเมืองหลังได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีกำหนดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติโดยมีนายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรีนายยศวินบำรุงเวชป้องกันจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมปล่อยแถวโดยจังหวัดลพบุรีได้ส่งกำลังพลอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรีชุดแรกจำนวนสามสิบหกนายลงพื้นที่เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขของกระทรวงมหาดไทยภายใต้การอำนวยการของนายปัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีที่ได้กล่าวเน้นย้ำให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังและเต็มกำลังสุดความสามารถในการบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้ให้กับประชาชนให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดทั้งนี้พลตรีธาราเจตตลอดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสามได้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนรถบัสปรับอากาศในการลำเลียงกำลังพลเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของกำลังพลตลอดการเดินทาง